ทีนายบอกอยากเป็นกล่องก็เข้ามา
ขอโพยเยอะๆครับขอโพยเยอะๆครับขอโพย
ขอโพยเยอะๆครับ
ลงโพนะครับขอโพครับขอโพ
ว่าตรงนี้เยอะแน่เลยว่ะ
อยากยิงนายน้อยอ่ะขับได้เปล่า
มา
โพจิงกี้เลยครับมาโพจิงกี้เลยครับ
พี่ฟ้าเจอกันที่เดิมพี่ฟ้าเจอกันที่เดิม
ไม่กินครับ3 นิ้วครับแล้วเราลงไหนอ่ะ
โดดดิ
102
102 ตี้ไหว
โอ้แล้วใครบอกให้ลงตรงนี้วะโอ้โหเราไม่ไปลงแผนนั้นน่ะผิดแผนว่ะ
เอาปะ
เอาปะ
เอาเหรอ
ทำไมเองเบาจังวะ
ไม่รู้อ่ะเอาเดี๋ยวเพิ่มให้
โหลเอาดิ
โหลเอาดิลงปะเนี่ย
เอา
ดิ
ไม่ไหวละ
มาขนาดนี้แล้ว
ตี้อ่ะ
เราแบบเล่นแบบตึงๆหน่อยนะตึงๆโอ้โหมันลงไปแล้วพี่ชาย
นี่เราลงเว
นี่เราลงเวนี้
ลงระเบียงให้ระเบียงให้มันลงหน้าบ้านผมเลย
ตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียว
ตีหนึ่ง
หมายถึงตรงบ้าน
ตรงบ้านมึงอ่ะ
อุ้ยดีพี่มาดิน้อง
ไม่มีปืนอ่ะหาปืนก่อน
ใจเย็นนะ
ใจเย็นนะต้องตึงนะตึงแบบจัดจัดอ่ะ
รู้
เขาบอกกัน
เขาบอกกันเราให้แจมอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นหลังคานะเขาวิ่งถอยไปแล้วบ้านนกฮูกชุดเขียว
มาดิ
สวยสวย
ใส่เลยเดินซ้ายเลย
รอดิรอดิ
ใจเย็นดิ
ใจเย็นดิ
เป็ดโดนไปนัดหนึ่ง
ปิงอะไร
ผมก็ปิง
ปิง
ข้างบ้าน
ไม่เดินอ่ะ
ตามมาหน่อยอยู่บ้านนี้บ้านนี้
Watch out!
เขามาเติมมาเลยนะ
วิ่งอยู่
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
รอ
น้อยกว่า
วิ่งวิ่ง
หลังเข้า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 ตัวนึงบ้านนี้
เอาหลังก่อน
บ้านนี้
เงียบก่อนเอาหลังก่อน
ตัวเดียวตัวเดียว
ขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปแล้ว
อยู่ตรงบันได
มา
มาดิมาดิพี่
สวยตรงนี้เหลือสองยิงเพื่อนเราเร็วอ่ะ
เขายิงเพื่อนเราได้ไง
เพื่อนเราได้ไงวะ
เพื่อนเราเดินสายหลังมาไง
มันอยู่บ้านไหนวะ
อยู่บ้านไหนวะ
เหมือนมันสองตีป่าวะไอ้เหี้ยไม่ฝั่งนั้น
สอง
สองตี้สองตี้
ตรงเพื่อนอ่ะมันอยู่บ้านไหน
อยู่บ้านไหนวะน้อย
อยู่ริมเลยหลังกำแพง
ริมเล
ริมเลอ่ะ
ริมเลเหรอ
ริมเลเหรอ
ใช่ใช่ทางหลังกำแพงเราได้ฟาร์มโคตรน้อยแล้วอ่ะ
เฮ้ยกูรู้แผน
กูเคยเล่น
เราออกข้างหลังเราไปขึ้นเขายิงเขา
เราไปฟาร์มข้างนอกก่อนเดี๋ยว
ไม่เราไปขึ้นเขามี
เราต้อง
ไก่ไก่
มีดาเซีย
อยู่ดาเซียอยู่ข้างหลังมา
เในบ้านหน้าเรา
สวยสวย
สวย
สะบัดปุ๊บลงหมดอ่ะ
กาก้า
กาก้ามีนะ
แล้วให้พี่เข้า
ให้พี่เข้าก่อน
รอเซตรับดีๆเลย แม่งยิงจังเลยวะ ซ้ำ
ตายไปดิ
ล่วง
ยินห้าวหน่อยนะน้องเอาไอ้ตีรถลุงตู่
หลัง
หลังมา
หลังยิงมา
หลังยิงมากาก้า
ไม่ใช่กันก้าบ้านตัวเอง
บ้านตัวเอง
อุ้ยเต็มเลยมีรถไปที่บ้านหน้า สามตัว ไม่รู้ว่าเพื่อนมันเปล่า ทีมกัน
ตามได้มั้ง โอ้
ไอ้รถถัง
รถถังว่ะ
ใช่ใช่
ล็อกหนึ่ง
ตรงไหน
สอง
ตรงไหน
บ้านหน้า
บ้านหน้า
แม่งกูสายช่วย
สายช่วยมันติดกูทำไมเนี่ย
บ้านนี้เนาะ
บ้านนี้
Watch out!
QC ว่ะข้างหน้า มันวิ่งซ้ายไป มันไปดึงกันนะพี่ซ้ายอ่ะ
ระวังสามชั้น
สามชั้นนะ
สามชั้นมาฟ้ามี
เป่าไม่เจ็มว่ะ น็อกข้างหน้า
สามชั้นมาฟ้ามีสองตัว
โอเค
ไป
อุตส่าห์ช่วย
กูสโมกเก็บรถเรื่อย
เรื่อย
สโมกสี่อะ เออตัดรถมันดิ
ไอ้กระตุกอะไรวะ
อะไรวะ
แม่ง
แม่ง
แค่กระสุนดีพีจะหมด
กระสุนเขียว
กระสุนเขียวมีเยอะป่าวะ
มี
มีกูมี
เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยเอาพี่เก็บไว้ก่อน
เฮ้ยมึงเอา
สวยสวย
เฮ้ยรับหลังรับหลัง
รอรับไปเนี่ยบ้านเนี่ย
งูเห่าอ่ะ
เออบ้านมาส้มมาส้มได้
ขึ้นมาได้รับคนได้ปะ
คนได้ปะ
ไม่มันโล่งพี่มันไม่โล่งเหรอ
ไม่โล่ง
ไม่โล่งเล่นได้
ขึ้นไงรถเหรอ
พี่เบส
พี่เบส
ขอเขียวหน่อยพี่
ขอ เขียวหน่อยพี่
ขึ้นไงวะพี่ มันไม่โดนหลังยิงเหรอน่ะ
เนี่ย
เนี่ยขึ้นตรงเนี้ย
โอเค
มันโดนหลัง
มันโดนหลังยิง
มันโดนจัดจ้ายิงป่ะน่ะ
ก็เล่น safe
ก็เล่น safe ดิเอา smoke ปิดหลังมึงดิ
กู smoke ให้อยู่
ให้อยู่ smoke กูจะหมดแล้วเนี่ย
มันเห็น เดี๋ยวผมล็อกกัดจ้าให้ก่อนดีกว่าพี่เวขึ้นมา มองไม่เห็น
เฮ้ยระวังอย่าล็อกอย่าล็อก
มานอนยิงมานอนยิง
สามชั้นมันนอนยิง
เลยเมื่อกี้
บ้านมาร์คส้มต้องออกนะ
ออกนะ
ผมเล่นข้างหน้าได้วะ
สโมกหมด
สโมกหมดแล้วนะ
เหี้ยโคตรโล่งเลยว่ะ
หน้าเราอะ
เฮ้ยเล่นได้
เล่นได้เรารอหลังปิดพี่
ตะกร้ามันก็ต้องออก
ก็ต้องออก
เรารับบ้านหน้านะผมรอรับมาส้มนะ
น้อยดูกันกล้าด้วยนะ
ก้าด้วยนะ
ไอ้กล้าขับรถออกมา
ออกมา
ตรงนี้
ตรงนี้
Watch out!
โอเค วงบีบแล้วข้างหน้าต้องออกแล้วมาส้ม
มันจะทำเหรอวะ
ทำเหรอวะ
วิ่งออกมาตรงทางนี้
Watch out!
นี่บักกี้
บักกี้ปะ
เออ
เออเห็นแล้ว
เฮ้ยปอกเก้า
หลังมานะพี่ทางกัดก้าตรงตัวเอเลย ตรงสโมกอะ
อะไรวะเนี่ย เหลือเชื่อ
มันขึ้นรถว่ะ
ตาย
ตาย
เฮ้ยไปเล่นได้ได้
ได้ตรงเนี้ย
เดี๋ยวเล่นหลังให้ก่อนไปช้า
ไปช้า
ทิ้งรถไปด้วยนะ
ด้วยนะ
รอบนึง
กลัวไปกลัวไป
พี่ไปเล่นด้านหน้า
เล่นหน้าหน่อยพี่เพจสวยพี่
เล่นด้านหน้า
เล่นหน้า
พี่น้อย
น้อย
ตรงไหน ผมไปเติมไม่เผ็ดนะ ไม่อยู่ไหนนะพี่
ล็อกหนึ่งด้านหน้า
หน้า
ตรงนี้
Watch out!
รอมันได้นะขวามันยิงกันอยู่อ่ะมันน็อกอยู่อ่ะ
อยู่อ่ะ
เหี้ยลูกกูจะหมดว่ะ
จะหมดว่ะ
อยู่ในสโมกใช่
เอออยู่ในโมกอยู่หลังโมกมันเป็นเดินลงไปอ่ะ
เขาเห็นแล้วเห็นแล้ว ลัดมา
ไอ้รัดใหญ่ไอ้รัดไอ้รัดไอ้รัด
กองฟางซ้ายมี
เล่นไปนะเล่น
ขวาให้
โอเคโอเคสี่วิวงบีบพี่
โดนโดน
โดนโดนโดนหลังรถ
รถจี๊ปเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยวงโคตรไวอ่ะไปเลยไปเลยวงไว
วิ่งวิ่ง
มีรถได้พี่เพชร วงมาแล้ววงมาแล้วไปข้างหน้าวงก่อน เราตรงไหนเล่นได้บ้าง
บ้านนี้อยู่ในวงเว้ยบ้านนี้อยู่ในวง
ตีกันอยู่
เนี่ยกองฟางนี้เล่นได้กองฟางเล่นได้
เล่นได้เล่นได้ตรง mark
หินเล่นได้ป่าวะ
ตรง mark พี่
ตรง mark พี่ตรง mark พี่
เฮ้ยหินผมก็เล่นได้
แม่งวงเหี้ยอะไรเนี่ยโคตรเจ็บเลย
เจ็บเลย
วงเจ็บ
น้องอยู่ด้วย
ลองโดนเนตอ่ะ
เฮ้ยตรงพี่เพจในวง
ในวง
ใช่ใช่ตรงกูเลย
เรากระจายเล่นกันหน่อยดิต้อง
บ้านนี้บ้านนี้หลังบ้านนี้
พี่รัดไปเลย เฮ้ยฟ้ายิงเหรอ
เหี้ยเลยน้องกว่าไม่กระโดดอยู่แล้ว
โอ้โห
เหี้ยเราอยู่ในวง
น้อยหน้าพี่
น้อยหน้าพี่มีตัวนึงอ่ะมามองหน่อยดิ
โดนแดกจบ
ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้
Marked a location.
โดนแดกอีกแล้ว
มึงไปดึงพี่เพชรได้
ได้ปะ
ได้นะ
ยิงได้นะตรงกูอ่ะ
แต่มึงระวัง
แต่มึงระวังบ้านเนี้ยมึง smoke ปิดตรงเนี้ย
ตัวแล้วครับ
มันออกมาหลังห้องน้ำ
Marked a location.
สลับที่นั่ง
สลับที่นั่ง
สวย
สวย
มี smoke เหลือ
smoke เหลือ
ไม่เหลือพี่ไม่เหลือพี่มีแบ่งมา
ช่วยนะ
ไม่ได้เหรอวะ
ขับไม่ขับรถมาขับรถมา
มา
กูต้องปั๊มยา
ไม่เสร็จแล้วคนนึงเสร็จแล้วคนนึงมาเลยเสร็จแล้วคนนึงมาเลย
คนนึงมาเลย
มัน smoke
มัน smoke
ออกบ้าน
ออกบ้าน
กูยิงโค้งให้
โค้งให้
รอขนาด
ไม่ทันว่ะ
ทันไหวเนี่ย
ตรงกูเล่นได้น้อย
ได้น้อย
ระวังตัวชิดนะ
ชิดนะดู
ดูซ้ายด้วย
ซ้ายด้วย
มีซ้ายตัวนึง
ซ้ายตัวนึงอ่ะ
เนี่ยมันน็อกบ้านน็อกบ้านน็อกบ้านน็อก
บ้านน็อก
ไอ้นั่นตีพี่บาส
พี่บาสมั้ง
เอ้ยพี่เป้ตาย
แล้วแล้วแล้ว
ตายแล้วน่ะ
ตายแล้วน่ะ
พี่ยิงก่อนดิ
ยิงก่อนดิ
น้อยหน้ามึงสองตัวซ้าย
น้อยหน้ามึงสองตัวซ้าย
กระโดดดิน้อยกระโดดได้
เหี้ยลูกหมด
น่ะนอนอยู่
นอนอยู่
หมดหมดเหลือทางสโมกไก่
อยู่ขวาอยู่ขวา
อยู่ขวาอยู่ขวา
เน็ต
เน็ตเน็ต
เสียตังค์อยู่ดี
ผมเน็ตไปสโมกขวานะ
เน็ตแล้ว
เน็ตไปแล้วเน็ต
ไอ้หลังรถไอ้น้อย
โอ้ยเหี้ย
ยิงรถหน้าเปิดได้
หน้าเปิดได้
Marked a vehicle.
มันขึ้นรถ
มันขึ้นรถ
สวย
เหลือ
เหลือใน smoke
คานไปดู
คานมา
คานมาคานมา
ในของผม
ให้กูคานไปดูให้
ไปดูให้ไม่ดีกว่าวะ
ได้หมดอ่ะ
ได้หมดพี่เราอยู่ในวงอ่ะ
เฮ้ยมันวิ่งอยู่
มันวิ่งอยู่หลัง smoke อยู่หลัง smoke
ผมยิงมาเลย
น้อยเว้ยน้อย
ตายละ
Marked a location.
รอเลยนะ
รอเลย
อยู่ในวง
ตัวนึง
ตัวนึงตัวนึง
Marked a location.
เขาเจอแล้วโอ้สวัสดีคนดู700คนด้วยนะครับก็แล้วฝากกดติดตามหน่อยนะครับ กินไก่ว่ะโหลเฮ้ยซีจีนะไม่ขึ้นนะโหต้องเชียร์ผมแล้วแหละเป็นไงล่ะของจริง
ตัวใกล้
ตัวใกล้ยิง